สำหรับนะครับราชรถศิลปะล้านนาคันที่ 9 ครับ ราชรถศิลปะลำปางครับ ราชรถคันนี้ประดิษฐานพระพุทธรูปพระสิงห์สำเภาจากวัดพระสิงห์พระอารามหลวง ผู้ร่วมขบวนโรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงราย
ในโอกาสนี้กระผมขอเรียนเชิญ พันเอกไพโรจน์ยะรินชาญรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 คุณทิติมาเร่งประเสริฐ ศึกษาธิการจังหวัดเชียงราย พันตำรวจโทธนวินพ่วงมะลิสารวัตรตำรวจท่องเที่ยวได้รับมอบพานดอกไม้จากพระครูบาชัยยาปัทภีจากสถานธรรมดอยดวงแก้วสัพพัญญูอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายเพื่อนำไปสักการะ พระพุทธรูปประจำราชรถคันที่ 8 คันที่ 9 ตามลำดับต่อไปครับ